กูคือเจ้ายุทธภพ แล้วมึงเป็นใครวะ
เออเดี๋ยวก็รู้
ทำอะไรกูได้
ไป ไป เฮ้ย เฮ้ย
คุณไม่เป็นไรบ้าง
ไม่เป็นไร
เจ็บไปดิ มีแรงแค่นี้เหรอวะไอ้กระจอก
ลุกขึ้นมา
มึงระวังตัวด้วยครับ กูคือเจ้ายุทธภพ แล้วมึงเป็นใครวะ
เออเดี๋ยวก็รู้
ทำอะไรกูได้
มึงอะแค่เจ้ายุทธภพ กูอะเป็นจคาตนายก